สวัสดีค่ะ พบกับครูนิ้มเคมีภาษาเด็กนะคะ กับคลิปเฉลยเคมี O-NET ปี 59 ม.6 นะคะ ข้อที่ 34 ก็เดี๋ยวดูเนื้อหาก่อนนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะจะเป็นเรื่องสารชีวโมเลกุลนะคะ ถ้าน้องๆสงสัยว่าสารชีวโมเลกุลคืออะไรเนี่ย เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มันก็คือไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กรดนิวคลีอิกที่ตอนเด็กๆเราเคยเรียนนะคะ พวกสารอาหารต่างๆ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะครูนิ้มจะมาเน้นตัวนี้ก่อนคาร์โบไฮเดรตนะคะ เราจะมาเรียนกันว่าคาร์โบไฮเดรตคืออะไร คาร์โบไฮเดรตตอนเด็กเราเคยเรียนแล้วว่าพบอยู่ในพวกข้าวแป้งน้ำตาลพวกนี้ใช่ไหมคะคราวนี้พอตอนนี้เราโตขึ้นเราก็จะเรียนละเอียดมากขึ้นก็คือว่ามันจะแบ่งออกเป็น3อย่าง แบบแรกเนี่ยเราจะเรียกว่ามอนอแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ แบบที่2ก็คือไดแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลคู่ สุดท้ายก็คือพอลีแซคคาไรด์นะคะ ก็คือเป็นโมเลกุลใหญ่ คำว่าแซคคาไรด์เนี่ย คือแปลว่าคาร์โบไฮเดรตก็เลยจะมีอยู่ในทุกคำ พอลีเนี่ยจะหมายถึงใหญ่ๆอยู่แล้วนะคะ ถ้าไดจำไว้นะ เจอคำว่าไดจะแปลว่า2หรือในที่นี้ก็คือคู่นั่นเอง ส่วนมอนอจะเป็นรากศัพท์แปลว่า1หรือว่าเดี่ยวนะคะ มี3แบบ คราวนี้มาดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันแบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวก็จะแบ่งเป็น3อัน โมเลกุลคู่ก็3อัน พอลีแซคคาไรด์ก็3อัน ทุกอันมี3อันหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นมอนอแซคคาไรด์เนี่ย มันจะแบ่งเป็นกลูโคส ชื่อคุ้นๆไหม กาแลคโตส แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ฟรุกโตสหรือฟรักโตสก็ได้ค่ะเหมือนกัน กลูโคส กาแลคโตส ฟรักโตสนะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ ตัวแรกเลยก็คือซูโครส แล้วก็มีมอลโตส แล้วก็มีแลคโตสนะคะ 3ตัว ตัวสุดท้ายพอลีแซคคาไรด์นะคะ ก็จะเป็นแป้ง ไกลโคเจน แล้วก็เซลลูโลสค่ะ ทีนี้วันนี้เรายังไม่มาเจาะลึกเนอะว่าแต่ละตัวคืออะไร อันนั้นช่างมันไปก่อน สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่า 3 ตัวเนี้ยมันมีความเหมือนกันตรงไหน 3 ตัวเนี้ยมันเหมือนกันตรงที่ว่า 1 มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน ทุกตัวเป็นคาร์โบไฮเดรตหมด และ 2 หน่วยย่อยของมัน ทุกตัวจะมีหน่วยย่อยเหมือนกันก็คือใครคะ กลูโคส กลูโคสเป็นพระเอกนั่นเอง คำว่าหน่วยย่อยแปลว่าอะไร หน่วยที่เล็กที่สุด อย่างสมมติซูโครส เอามาย่อยได้เล็กที่สุดมันก็จะได้กลูโคส มอลโตสก็จะได้กลูโคส แป้งหน่วยย่อยของมันก็คือกลูโคส เซลลูโลสหน่วยย่อยของมันก็คือกลูโคส โอเคนะ คราวนี้จะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการทดสอบนะคะ การทดสอบเนี่ยจะแบ่งเป็น3อย่าง แบ่งเป็น3อย่าง อย่างแรกคือทดสอบด้วยไอโอดีน ถ้าทดสอบด้วยไอโอดีนเนี่ยมันจะใช้สำหรับทดสอบแป้ง ผลที่ได้ก็คือมันจะเป็นสีน้ำเงิน หมายความว่าถ้าเราหยดไอโอดีนลงแป้งเนี่ยเราจะได้สีน้ำเงิน แต่ถ้าเราหยดไอโอดีนลงอย่างอื่นที่ไม่ใช่แป้ง มันจะได้สีน้ำเงินไหม ก็ไม่ได้นะคะ ต่อมาอันที่2ก็คือเบเนดิก เบเนดิกเนี่ยจะใช้ทดสอบกับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้บอกไปแล้ว ย่อนะ กู กา ฟลัก อุ้ย เขียนผิด <laughs> ตรงนี้ไม่มีนะคะ กู กา ฟลัก ฟรักโตสนะคะ ถ้ามีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ย ผลที่ได้มันจะเป็นตะกอนสีแดงอิฐ แดงอิฐ ต้องเป็นน้ำตาลชื่อกลูโคส กาแลคโตส แล้วก็ฟรักโตสเท่านั้นนะ ถึงจะทำปฏิกิริยากับเบเนดิกแล้วได้ตะกอนแดงอิฐ ถ้าไม่ใช่น้ำตาล3ตัวนี้ทำไหม ไม่ทำนะคะ ต่อมาตัวที่3ค่ะ ตัวที่3ก็คือกรด HCl ก็คือไฮโดรคลอริกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเนี่ย ครูนิ้มดอกจันไว้เห็นไหม มันเอาไว้ทำหน้าที่ย่อย ย่อยผลที่จะได้ก็คือ มันจะกลายเป็นหน่วยเล็กที่สุด หน่วยเล็กที่สุด อ่ะ น้องๆอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่ามันคืออะไร ก็คือว่าสมมุติว่าครูนิ้มมีแป้งอยู่ใช่ไหมคะ ใส่ HCl หรือว่าไฮโดรคลอริกลงไปปุ๊บ มันก็จะย่อยเป็นหน่วยเล็กที่สุด แล้วหน่วยเล็กที่สุดของแป้งคืออะไรล่ะ เมื่อกี้สอนไปแล้วเนาะ มันก็คือกลูโคส แสดงว่าแป้งเติม HCl ลงไปสิ่งที่ได้คือกลูโคส ทีนี้ครูนิ้มเอาไปทดสอบต่อด้วยเบเนดิก เบเนดิกชนกับกลูโคสปุ๊บ เกิดเป็นอะไรเอ่ย นี่ไง ตารางเขียนชัดๆเลย เกิดเป็นตะกอนสีแดงอิฐ เห็นไหม ต่อมาสมมติตัวอย่างเดิมตัวอย่างเดียวกันก็คือแป้งนะคะ ย่อยด้วย HCl ได้กลูโคสเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้แทนที่จะใส่เบเนดิกเนี่ยครูเลือกที่จะใส่ไอโอดีน ถามว่าผลที่ได้คืออะไร ไอโอดีนเราก็มาดูก่อนไอโอดีนทดสอบแป้งได้น้ำเงินแต่ตัวนี้มันไม่ใช่แป้งมันคือใครคะกลูโคสเพราะฉะนั้นได้สีน้ำเงินไหมไม่ได้ก็เขียนไปว่าไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันไม่ใช่แป้ง พอเข้าใจไหมคะโอเคถ้าเราเข้าใจมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูโจทย์จริงกันเลย ข้อที่34นะคะก็คือจะเน้นเกี่ยวกับการทดสอบเนี่ยเป็นเรื่องสารชีวโมเลกุลเป็นการทดสอบหมดเลยทั้ง5 choice เขาอยากรู้ว่า มี5การทดลองแล้วก็มี5 choice ด้วยว่าการทดลองที่1ถึง5เนี่ยได้ผลการทดลองเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนลงตรงนี้ละกัน ค่อยๆทำทีละหลอดหลอดที่1แป้งข้าวเจ้าสุกก็คือแป้ง บวกน้ำกลั่นช่างมันไม่มีอะไรบวกด้วยอะไรเอ่ยไอโอดีน ไอโอดีน เมื่อกี้เรียนไปแล้วแป้งชนไอโอดีน ได้เป็นอะไรคะ สีน้ำเงินนองอนะเพราะฉะนั้นการที่1ทดลองที่1ได้สีน้ำเงิน เราก็เหลือกมาดู choice สิ หลอดที่1เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีน้ำเงินเพราะฉะนั้น choice ที่1ถูกแต่โจทย์ถามข้อไหนคะข้อไม่ถูกยังไม่ตอบเนาะ ต่อมามาดู choice 2ต่อ choice 2 choice 2คือใครเอ่ยเซลลูโลสนะคะเขียนก่อน เซลลูโลสจำได้ไหมเป็นน้ำตาล โมเลกุลไหนโมเลกุลใหญ่โพลีแซคคาไรด์นะคะสำหรับข้อนี้เขาเติมใครลงไปก่อน HCl หน่วยย่อยของเซลลูโลสคือใครนะกลูโคสจำได้เนอะทุกตัวหน่วยย่อยเป็นกลูโคสหมดต่อจากนั้นใส่สารอะไรลงไปอีกคะ ไอโอดีน ไอโอดีน กลูโคสเจอไอโอดีน เป็นยังไง ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะไอโอดีนไว้ทดสอบใครคะทดสอบแป้งเพราะฉะนั้นผลการทดลองสุดท้ายอันที่2ตอบไม่เปลี่ยนแปลงดูอันสุดท้ายนะคะแล้วก็มาดู choice ที่2 ช้อยที่2บอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงเอ่ยผิดตอบช้อยที่2เดี๋ยวเราดูการทดลองอื่นไปด้วยเลยนะคะ การทดลองที่3การทดลองที่3แป้งข้าวเหนียวสุกก็คือแป้งนั่นแหละ บวกน้ำกลั่นไม่มีอะไร บวกด้วยอะไรเอ่ยเบเนดิกนะคะ แป้งชนเบเนดิก เมื่อกี้บอกว่าเบเนดิกทดสอบอะไรนะน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว3ตัวมีแป้งไหมไม่มีเพราะฉะนั้น choice ที่3ก็เป็นยังไงเอ่ยไม่เปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะเราก็มาดู choice 3เขาว่าไงเอ่ย choice 3บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็ถูก ต่อมา choice ที่4 choice ที่4นะคะ เหมือนเดิมแป้งข้าวเหนียวสุกก็คือใครเอ่ย แป้งนั่นเอง คราวนี้ใส่อะไรลงไปก่อนกรด HCl แป้งย่อยด้วย HCl ได้อะไรนะกลูโคสทุกตัวได้กลูโคสหมดนะไม่ต้องงงจำง่ายๆต่อจากนั้นใส่ใครต่อคะเบเนดิก กลูโคสเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจำได้ไหมชนกับเบเนดิกเกิดเป็นอะไรเอ่ยตะกอนสี อะไร สีแดงแดงอิฐหรือแดงส้มก็ได้นะคะเหมือนกัน แดงอิฐหรือแดงส้มก็ได้ เราก็มาดู choice 4เป็นยังไงเอ่ย เห็นไหมสารละลายเปลี่ยนเป็นสีส้มและเกิดตะกอนสี แดงอิฐเพราะฉะนั้น choice 4ก็ถูก สุดท้ายแล้วนะคะการทดลองที่5ข้อ5สารละลายซูโครส ซูโครสเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่เนาะจำไม่ได้เปิดไปดูหน้าเมื่อกี้นะคะแล้วก็ชนกับใครเอ่ยเบเนดิก น้ำตาลโมเลกุลคู่กับเบเนดิกทำไหมไม่ทำเพราะว่าอะไรมันทำแต่กับโมเลกุลเดี่ยวเพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนแปลง เราก็มาดู choice ที่5หลอดที่5ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็ถูก นะคะ ก็สรุปข้อนี้ก็ตอบ choice ที่2นะคะสำหรับข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสามารถติดตามคลิปครูนิ้มเคมีภาษาเด็กนะคะในคลิปต่อๆไปได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ